But if you close your eyes,
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Gamer Bank วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟ MyPixel นะฮะ MyPixel พี อี นะฮะ เป็นเซิร์ฟมินิเกมนะฮะ แนะนำฮะกระตุกมากมาก แบบถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ใต้ description เลยนะฮะ แล้วก็เป็นเซิร์ฟนี้เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งห้าจุดสี่ แล้วนะฮะ วันนี้ผม โอ้ยกระตุกมากเลยเนี่ย แล้วก็ วันนี้ผมจะมาเล่น อ่า Sky War Team นะฮะ แต่มันจะกระตุกหน่อย นี่ฮะ Sky War Team ฮะ เป็นทีมกันนะ Sky War กระตุกเนาะ เนี่ยกำลังไปฮะ โอ้ย มันกำลังไป เซิร์ฟของมัน นี่ แล้วก็รอนะฮะ รอนิดหนึ่ง แต่มันจะพาวาร์ปไป อ่า อ่า แล้วก็วาร์ป วาร์ปมาฮะ ผมแนะนำว่า ไม่สามารถขยุกขยิกได้นะฮะ รู้สึก อ่า ขยุกขยิกได้ละ มันก็ต้องรอนิด อ่ะ มัน มันก็พาวาร์ปกลับมาไปเข้าใจเหมือนกัน จะพาวับกลับมาทำไม ดู อุ้ย วาร์ปมาตรงนี้ แล้วก็มีให้เลือกสายนะฮะ แบบ MyPixel แบบในคอมเลยนะฮะ จะกระตุกเหมือน กระตุกกว่าในคอมนะฮะ เหมือนกันเปรียบนะฮะ ก็มีฮะ ลูกศรเวลา แล้วก็เพื่อนเราฮะ ทีมเรา แล้วก็มีกล่องมาให้นะฮะ เราก็หยิบไป อ้าว มันทุบทำไมเนี่ย โอ้ มันจะเป็นเพื่อนกันไหมเนี่ย ทุบทำไม ไม่เข้าใจมันนะฮะ เราก็ขุด อะไร จุ๊บ อุ้ย เสียวตก เสียวตก เนี่ย ตรงนู้นก็ต่อไปตรงกลางแล้วฮะ ตรงกลางก็จะมีของนะฮะ แต่เพื่อเราจะรีบไปไหนนะ อืม ทำไมไม่มีคราฟสติ๊กอะ อีบ้า ทำไมไม่คราฟสติ๊กไอ้ อืม ช่างมันใช้ไม้ก็ได้ ทั้งเนื้อทั้งตัวมีหินอยู่สามก้อนเหรอ โอ้แม่เจ้า ฝั่งนู้นไปไหนแล้ว เพื่อนเดี๋ยวบอกนะเพื่อนเราตีตายแล้ว อุ้ยก็เล็กจึกจึกจึก อืม นี่ดาบเหล็กอ้าว ดาบ อ้าวหาย อืม เรื่องนี้ก็กระตุกนะอย่างที่บอกบักกระตุก หายมาเลยสรุป เราก็ต่อตามเพื่อนไปนะ เราก็มาตรงกลางแล้ว ก็จะมีซอมบี้ดักรอเราอยู่นะฮะ แนะนำว่าอย่าไปอยู่ตรงกลางเลย ซอมบี้มันชอบเดินมาตีอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวครับ อุ้ยคนนู้น เขาทีมกันนี่หว่า อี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  อีอีโอ้เพื่อนเราหาย เพื่อนเราหายเออไอ ไอไอเพื่อนหาย มันตายแล้ว โอ้เราก็ตายไปแล้วนะฮะเราก็จะเป็นผีหลอกหลอนแล้วเพื่อนเราก็เปิดกล่อง นะฮะ ก็จะมาเป็นผีหลอกหลอนนะฮะ แต่ว่าแนะนำนะให้กลับดีกว่า ครับล็อบบี้ ล็อบบี้ไปเลย ขี้เกียจรอมันดูนะฮะ แล้วมันก็มีมินิเกมอย่างอื่นมากมายนะฮะ Skywars Team อืม ต้องรอหน่อยนะกระตุก เซิร์ฟมีแบบ ปลั๊กอินเยอะ อย่างเช่นเนี่ยอะไรฮะ เอช จี เนี่ย แต่ละเซิร์ฟมันก็มีปลั๊กอินเนาะ แต่ว่ามันลงทีละปลั๊กอินอะมันแยกเซิร์ฟกัน แต่เซิร์ฟนี้มันรวมกันเลยฮะรู้สึก จะกระตุกไปไหน นั่นแหละกระตุกกระตุกกระตุก ไปต่อฮะ ไม่น่าไปรีบฆ่ามันเลย เออแล้วก็ลืมบอกไปว่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้นะฮะ ศูนย์จุดห้าจุดสี่ อ่า นั่นแหละ เพื่อนๆจะได้มาเล่นอะไรกันอย่างนี้ แล้วก็บอกเขาดีว่าตอนนี้ช anel ผม ยอด สกายสามร้อยซับแล้วนะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันมานะ ถ้ามีกิจกรรมอะไรก็ช่วยๆกันคิดใต้คอมเมนต์เลยนะฮะ ว่าวันนี้จะออกได้ไหมเนี่ย มันก็มีคนไทยมาเล่นอยู่นะ แต่ไม่ค่อยอยากเล่นหรอก เซิร์ฟนี้มันกระตุก อืมอี อ่าเริ่มละ เรามีเพื่อนไหมเนี่ย เอาว่าไงเพื่อน เพื่อนเรา อะไรเนี่ย กล่องนั้นดีกว่า เออ เพื่อนเราตายเหรอ เพื่อนเราทำอะไร ทำไมเพื่อนเราไม่เอาของ แต่เซิร์ฟนี้มัน โปรเยอะนะฮะ โปรแบบบินเล่ร่อนได้เลยนะฮะ มัน รู้สึกเหมือนมันไม่เตะอะ โปรมันบินเล่ร่อนได้เลยฮะ เคยเจออยู่ อืม ไป เพื่อนตายแล้ว อืม ลืมไม้ เอาเกาะหาย โอ้ อุ๊ย ไม้สติ๊ก จึ๊ก ทำไมเพื่อนเราไม่กระดุกกระดิก ต่อไปดีกว่า อืม ดีไม่เดินไป เอาใครตกลงไปนะ เมื่อกี้ใช่คนหรือเปล่า ต้องระวังด้วยนะฮะ การตกเนี่ย เออไม่ ดาบเราอยู่ตรงนี้ มันทำอะไรอ่ะ มันจะทุบอ่ะ เกิดใครตก มันจะทุบทำไม เฮ้ย น่ากลัวเนี่ย เอาดีไหม โอ้ย กลัวตกนะเนี่ย จุกู เอาไงดี อ้าวบล็อกหาย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ เอาแล้วนะ เฮ้ยอ้าย นี่ตกทั้งคู่เว้ย ทำไมเราต้องตายวะเนี่ย เอ้ยสีชมพู อุ้ยสีชมพู ตรงนี้มันจะมี ที เอ็น ที นะฮะถ้ามันเป็นสีแดงอะ เราก็สามารถโยนระเบิดอะไรอย่างนี้ได้นะตู้มแต้ม พังที่นี่ได้เลยนะฮะ แต่สีชมพูมาทำอย่างนี้ จะไหวเหรอ ก็ดูสีน้ำเงิน เปิดกล่องนะฮะ ทำการหาของ อ๋อ และสีชมพูโดนยิงธนูเหรอ เนี่ยลูกธนูอ๋อเขายิงใครวะนะ นี่ก็สีอะไรเนี่ย สีคล้ายๆเกาะเพชรเลยนะ นี่ ไม่รู้สีอะไรสีเขียว สีฟ้า นี่สี สีส้มเหรอสีส้มเหลือง อุ้ยอุ้ยมีการปาไข่กับ ปลานี่ ปาไข่กับยิงธนูนะฮะ เอาแล้วฮะศึกนี้ เมื่อกี้ตรงไหนวะที่ผมตกไป ไปดูก่อน ตรงไหน โอ้ นี่สี สีอะไร ย่อขึ้นย่อขึ้น ย่อขึ้นโอ้ยโอ้ยติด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  นี่สีแดงฮะ นี่ก็ สีแดงนี่หว่า เออ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะฮะ จากบล็อกอินทั้งอะไรนะ ทำให้เซิร์ฟเวอร์กระตุกอย่างสมบูรณ์ แบบนี้ก็กระตุกแล้วนะ ต้องเน็ตดีๆแรงๆนะฮะ เนี่ยสีแดงฮะ เนี่ยคนนี้ จะเอาไงสีชมพูเนี่ยล้อมหมดเลย จะวิ่งไปบวกว่า สีชมพูวิ่งมาบวกว่า อ๋ออยากจะบอกว่าตกไปแล้ว สีชมพูฮะ หรือสีอะไรเดี๋ยวดูก่อน เออสีอะไรเนี่ยโอ้ ไม่เจอเลย เฮ้ยสีเขียว เฮ้ยเฮ้ย อืมมาจากไหนครับคนนี้อุ้ยตรงนี้ยังมี อ้าวเพื่อนเรานี่หว่า แม่ จริงๆเลย เออ ไม่ทำอะไรเลยเอาง่ายๆ เป็นไรเนี่ยโอ้จะบ้าตาย นี่ฮะตรงนี้โอ้ยบักละ ชิบ ตอนที่เราวิ่งนะโอ้โอ้งานเข้า เวลาตีคนแล้วมันจะดึงไว้อะไม่รู้ เป็นบักละโอ้ย มันเข้าสิงหรือเปล่า ก็นั่นแหละเดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นก็ทิ้ง ไอ พี ไว้ใต้ description นะฮะ ก็อยากจะบอกว่ามันบักแล้ว ก็จะไม่เห็นตัวโอ้โอ้ไม่เห็นตัวแล้ว ไม่เห็นตัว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  กูบ้าหรือเปล่าเนี่ยบ๊ายบายเจอกันนะฮะ